สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับ ใน channel YouTube Petr Boat นะครับ มาอัปเดตข่าวกันนะครับ วันนี้วันที่ 14 มกราคม 2565 นะครับ มาอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับสัญญาของอันโตนิโอ รือดิเกอร์ เหมือนเชลซีจะมีไม้เด็ดบางอย่างครับ ที่หวังเอามามัดใจให้นักเตะอยากอยู่กับทีมต่อ แล้วก็มีอัปเดตเรื่องแบ็กซ้ายกับอนาคตของอันเดรียส คริสเตนเซนเช่นกันนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของผมก่อนละกันนะครับ เริ่มจากนี่เลยครับ JIB นะครับ ร้านขายอุปกรณ์ IT ชื่อดังระดับประเทศนะครับ ก็ถ้าเกิดสั่งครบ 3,000 บาทในกรุงเทพปริมณฑลมีส่งด่วนภายใน 3 ชั่วโมงด้วยช็อปสะดวกปลอดภัยที่ jib.co.th การันตีคุณภาพเลยนะครับ อุปกรณ์ stream หลายอย่างของผมที่มาทำต่างจังหวัดได้เนี่ยก็เพราะว่าใช้ของ JIB นั่นเองนะครับ ขอบคุณทางนี่ด้วยนะครับ ทางสิงห์ World of Football นะครับ ก็ไปกดไลค์แฟนเพจกันได้นะครับ มีคอนเทนต์ทั้งบอลไทย บอลนอกนะครับ แล้วก็ทางสิงห์คอร์ปอเรชั่นเนี่ยเขาเป็นสปอนเซอร์อย่างเป็นทางการของสโมสรเชลซีด้วยนะครับ ฝากไปติดตามกันได้สิงห์ World of Football นะครับ นี่เสื้อผมก็ใส่เสื้อสิงห์ World of Football อยู่นะครับรวมไปถึงยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บครับ ใครปวดหลังปวดเอวปวดเข่าไปจัดกันได้เลยนะครับ แล้วก็มีสมุนไพรธรรมชาติ ยาธาตุจอมทองแก้กรดไหลย้อน ขับลมในกระเพาะ ท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นอาหารไม่ย่อย อยู่กับช่อง Petr Boat มายาวนานกว่า 2 ปีแล้วนะครับ ไปอุดหนุนกันได้ โอเค มาเริ่มข่าวสารกันนะครับ ก็เอาผลบอลเมื่อคืนก่อนละกัน ฟุตบอลคาราบาวคัพนะ รอบรองชนะเลิศอีกคู่หนึ่งเพิ่งได้เตะกันนะครับ ก็เป็นลิเวอร์พูลเล่นในบ้านตัวเองเจอกับอาร์เซนอลนะครับ อาร์เซนอลเนี่ยโดนใบแดงไปตั้งแต่ครึ่งแรกเลยครับ กรานิตชาก้าไปทำฟาวล์เป็นตัวสุดท้ายนะครับ โดนไล่ออกไป แต่ว่าหลังจากนั้นอีกประมาณ 60-70 นาที ลิเวอร์พูลเจาะไม่เข้าครับ 11 ตัวเจาะอาร์เซนอลที่แบบโหรับแบบสุดฤทธิ์ เจาะไม่เข้าครับ เมื่อวานนี้สื่อชื่นชมว่าเบนไวท์กองหลังอาร์เซนอลเล่นดีมากๆ ลิเวอร์พูลครองบอล 78% โอกาสยิง 17 ครั้งครับ แต่สุดท้ายเกมจบลงด้วย <coughs> สกอร์ 0-0 นะครับ เลกแรกเดี๋ยวนัดที่2เนี่ยเขาจะเตะวันที่ 20 มกราคมนะฮะ ก็จะได้ทราบตอนนั้นว่าใครจะไปชิงชนะเลิศเจอกับเชลซีนะครับ หลังจากที่เราล้มท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปได้แล้วเมื่อวานนะครับ ควันหลงของศึกลีกคัพมีมาฝากสั้นๆละกันนะครับ ทันทีที่เชลซีชนะสเปอร์ไป 1-0 เมื่อวานนี้นะครับ ทาง Official ของสเปอร์เขาก็ ลงเป็นภาพกราฟิกว่าจบเกมแพ้ 0-1 นะครับก็ทีมมาหยุดที่รอบนี้นะครับแล้วก็ทางเชสเตอร์ฟิลด์นะครับคู่แข่งที่เจอกับเชลซีใน FA ครับรอบที่ผ่านมาเขาแบบมีความสุขครับ เขามีการโพสต์ลงโซเชียลบอกว่าก็ไม่ใช่ทุกคนหรอกนะที่จะสามารถยิงประตูใส่แชมป์ยุโรปได้นี่ขิงนะเพราะว่าทางเชสเตอร์ฟิลด์อาจจะแพ้เชลซีไป 1-5 ก็จริงแต่ว่าเขายิงเชลซีได้ลูกหนึ่งไงเขาแบบดีใจมากโอ้โหยิงเชลซี คือทีมตัวเองอยู่ National League นะครับแต่ยิงแชมป์ยุโรปได้ครับผมพวกเขาภูมิใจมากๆแล้วก็เชลซีเปิดโอกาสให้แบบพวกเยาวชนพวกสตาฟของเชสเตอร์ฟิลด์มาดูงานที่ Academy ของสโมสรด้วยเขาก็ขิงใส่ทางท็อตแนมฮอตสเปอร์ซะเลยไม่ใช่ทุกคนที่จะยิงแชมป์ยุโรปได้นะฮะ จากเรื่องของลีกคัพนะฮะไปดูกันที่นี่เลยครับ เรื่องของอันโตนิโอ รูดิเกอร์มีมาฝากจาก 2 สื่อดัง tier 1หมดเลยนะครับทั้ง The Athletic UK แล้วก็ทาง Matt Law นะครับอ่ะไล่เรียงตามลำดับก่อนละกันเอาของ The Athletic UK ก่อนละกันโดยไซมอน จอห์นสันนะครับไซมอน จอห์นสันบอกว่าทีมที่สนใจรูดิเกอร์เนี่ยเยอะจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นเรอัลมาดริดปารีสแซงต์แชร์กแมงบาเยิร์นรวมไปถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ซึ่งสถานการณ์ก็ยังไม่ได้คืบหน้ามากมายแต่อย่างน้อยก็คือเมื่อช่วงปลายเดือนธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยสิ้นปีที่ผ่านมาเชลซีกลับมาเจรจากับตัวแทนของรูดิเกอร์อีกครั้งตอนนี้เอเย่นของรูดิเกอร์คือพี่ชายของเขานะซาเซเนซี่นะครับเปลี่ยนเอเย่นมาสักพักหนึ่งแล้วคนเก่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ชอบสร้างปัญหามากกว่านี้เยอะเอเย่นคนเก่าของรูดิเกอร์คือคนที่ออกมาโจมตีเซซ่าอาสปิลิกวยต้าว่าไม่ควรเป็นกัปตันทีมเชลซีจากเคสที่เกป้าโดนซารี่บอกให้ออกแล้วไม่ออกในนัดชิงลีกคัพที่เจอกับซิตี้เอเย่นรูดิเกอร์นี่เสี้ยมเลยนะแบบโอ๊ยเดฟเนี่ยไม่เหมาะสมเลยไม่ยอมห้ามปรามเพื่อนร่วมทีมเลยซึ่ง เอเย่นคนนั้นรูดิเกอร์ไล่ออกไปนานแล้วนะครับเปลี่ยนคนใหม่แล้วนะว่ากันว่าความสัมพันธ์ของมารีนากรานอฟสกายากับเอเย่นคนใหม่เนี่ยเป็นไปในเชิงบวกแล้วก็อยู่ในระดับที่ดี เชื่อว่า 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมามีการพูดคุยกันมากขึ้นลง detail กันมากขึ้นแต่ก็ยังไม่ได้ยื่นข้อเสนอก้อนใหม่ให้อย่างเป็นทางการกำลังคุยเรื่องตัวเลขกันอยู่ ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือจุดยืนของเชลซีเหมือนจะเปลี่ยนไปเล็กน้อยครับเชลซีเริ่มมองเห็นความสำคัญของนักเตะมากยิ่งขึ้นฟอร์มกำลัง peak สุดๆตั้งแต่ร่วมงานกับทูเคิลและตัวทูเคิลเองก็ไม่อยากเสียนักเตะคนสำคัญแบบนี้ออกไป แต่ข่าวที่ไม่ได้มีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมมากนักนะทางไซมอนบอกว่าเชลซีก็ยังไม่ได้ยื่นตัวเลขให้ใหม่อยู่ดีนะตอนนี้ตัวเลขมันยังเป็นตัวเลขเก่าอยู่เลยที่ค้างมานานมากแล้ว 140,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ทำให้หลายทีมในยุโรปก็ยังมีลุ้นในตัวรูดิเกอร์อยู่หรือพูดง่ายๆสถานการณ์ของไซมอนก็คือตอนนี้คุยกันมากขึ้นแต่ถามว่าตัวเลขคืบหน้าบ้างหรือยังก็ยังไม่ถึงกับขนาดนั้น เรอัลมาดริดในมุมของ The Athletic UK ยังเป็นทีมเต็งเหมือนเดิมนะครับแต่สาเหตุที่ส่วนหนึ่งมีข่าวว่ากระแสของมาดริดเนี่ยมันจางลงไปเพราะอะไร เพราะว่ามาดริดยัง happy กับฟอร์มของคู่เซนเตอร์คนปัจจุบัน ก็คือดาวิดอาราบากับเอแดมิลิเตาที่กำลังเข้าขากันมาดริดกำลังเล่นดี รวมมาถึงมาดริดต้องเตรียมเงินก้อนโตครับเอาไว้ให้ค่าเหนื่อยกับเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์กับคีลิยัน เอ็มบัปเป้ซึ่งเป็นเป้าหมายหลักของเรอัลมาดริดในซัมเมอร์นี้นะครับอันนี้คือข่าวจากของ The Athletic UK ก็คือคุยกันมากขึ้นแต่ยังไม่ได้เสนอเป็นตัวเลขให้นะครับซึ่งไอ้คุยที่ว่ามาเนี่ยก็ประมาณ 2-3 สัปดาห์แล้วคุยกันตั้งแต่ปลายปีก่อนนะครับ ทีนี้ครับมาดูกันที่ของแมตต์ลอนะครับแมตต์ลอก็อัปเดตข่าวนี้เหมือนกัน ซึ่งทิศทางของแมตต์ลออันนี้มีอะไรที่เพิ่มเติมขึ้นมาใหม่เยอะพอสมควรนะครับแมตต์ลอบอกว่าเชลซียังไม่หมดหวังนะที่จะเกลี้ยกล่อมให้อันโตนิโอ รูดิเกอร์ต่อสัญญาฉบับใหม่หลังจากนักเตะพร้อมรับฟังข้อเสนอเป็นหนที่ 2 จากสโมสรซึ่งส่วนหนึ่งมาจากรายงานของฝั่งสเปนที่บอกว่าความสนใจจากเรอัลมาดริดดู drop ลงไปทำให้เชลซีมีลุ้นที่จะเก็บรูดิเกอร์เอาไว้ได้แต่ก็อย่าประมาทอีกหลายทีมในยุโรปที่ยังสนใจเหมือนเดิม ข่าวบอกว่า รูดิเกอร์เนี่ยปฏิเสธสัญญาก้อนแรกที่เชลซีให้คือ 140,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ถูกไหมครับแล้วก็เงินที่ทางตัวนักเตะอยากได้ก็เกือบเกือบ 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ซึ่งทางฝั่งของเชลซีต้องเสนอตัวเลขใหม่ที่มันใกล้เคียงกันมากขึ้นครับถ้าเป็น 140,000 ยังไงก็จบไม่มีทางได้ ฝั่งเชลซีจะพยายามหา option อื่นๆครับมาต่อรองกับเอเย่นของนักเตะเพราะถ้านักเตะไม่ต่อสัญญาสมมตินะและไปอยู่กับทีมอื่นเซ็นฟรีเนี่ยเขาได้ทั้งค่าเหนื่อยได้เงินกินเปล่าได้ add-on รวมโบนัสต่างๆเนี่ยมันมีข่าวออกมาว่ารูดิเกอร์อาจจะได้ตกสัปดาห์ละ 400,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์คือไม่ใช่ว่าให้ค่าเหนื่อยสัปดาห์ละ 400,000 นะทีมอื่นทีมอื่นก็จะให้ rate ประมาณนี้แหละประมาณ 200,000 แต่มันมีเงินกินเปล่าก้อนนึงมีเงิน add-on พวกนี้เอาก้อนนี้มารวมกันและหารเป็นรายสัปดาห์มันอาจจะถึง 400,000 ได้นะครับย้ำอีกทีว่า รูดิเกอร์ไม่ได้เรียกค่าเหนื่อย 400,000 นะแต่เป็นทีมอื่นที่พยายามหาอะไรต่างๆมารวมกันโปะๆกันเพื่อซื้อใจรูดิเกอร์ให้ได้มากที่สุดนะครับและแมตต์ลอบอกว่าเชลซีมีไม้เด็ดตรงนี้ครับเชลซีอยากจะใช้สิ่งที่เรียกว่าเงินโบนัสความจงรักภักดี หรือว่า loyalty bonus นั่นเอง เป็นเงินกินเปล่าอื่นๆเพื่อไปชดเชยกันนะครับปัจจุบันรูดิเกอร์อายุ 28 ปีเท่ากับลูกากูนะครับและเอเย่นนักเตะก็ยอมรับแล้วว่าโอเคแหละอายุ 28 เท่าลูกากูนะแต่คงจะไปเรียกค่าเหนื่อย 325,000 ปอนด์แบบลูกากูไม่ได้หรอกเพราะอันนั้นคือนักเตะเซ็นเข้ามาใหม่ด้วยถูกไหมครับแต่อย่างน้อยอ่ะเอเย่นก็มองว่า ทางนักเตะของเขาเนี่ยควรจะได้สัญญายาวเหมือนกัน ก็อยากได้สัญญาสัก 5 ปีแล้วกัน แล้วก็ค่าเหนื่อยที่เหมาะสมนะครับ สรุปง่ายๆ เนื้อหาของแมตต์ลอก็คือเชลซีจะรั้ง รูดิเกอร์ด้วยการเพิ่มค่าเหนื่อยให้นะ จะถึง 200,000 หรือเปล่าไม่รู้นะครับ อันนี้ไม่รู้เพิ่มจาก 140,000 ไหมเพิ่มแน่ แต่ถึง 200,000 ไหมอันนี้ไม่รู้ ซึ่งถึงไหมหรือเปล่าไม่รู้ก็จริงแต่เชลซีจะมีการให้เงินกินเปล่าก้อนหนึ่งเพื่อซื้อใจ เพราะว่ารูดิเกอร์เอาจริงๆอ่ะถ้าเราตีความคำว่า loyalty bonus ก็คือความจงรักภักดี จริงๆแล้วรูดิเกอร์อยู่กับเชลซีมาก็เข้าสู่ปีที่ 5 แล้วนะครับ 17 18 18 19 19 20 20 21 ปีนี้ 21 22 เข้าสู่ปีที่ 5 ก็คือประมาณ 4 ปีครึ่ง แล้วเอาจริงๆตอนที่แลมพาร์ดเคย drop เขาเป็นกองหลังเบอร์ 5 ของทีมอ่ะเบอร์ 5 เลยนะ ไม่ใช่เบอร์ 3 เบอร์ 4เนี่ยเป็นเบอร์ 5 เลยอ่ะมีข่าวกับปารีสสนใจนักเตะก็ไม่ยอมย้ายนะก็เลือกอยู่กับทีมต่ออยากขอสู้โอกาสและสุดท้ายก็กลับมาเล่นได้ดี เพราะฉะนั้นเชลซีอาจจะมองตรงนี้ก็ได้เชลซีอาจจะมองว่าฟอร์มแม่งก็ดีทูเคิลก็อยากให้อยู่ต่อแล้วก็อยู่กับทีมมา4กับเกือบ 5 ปี เชลซีอาจจะตอบแทนส่วนอื่นด้วยการให้เป็นเงินโบนัสเพิ่มเติมก็ได้เพื่อให้นักเตะอยากอยู่กับทีมต่อไป ทีนี้ครับถ้าให้วิเคราะห์นะอันนี้ไม่เกี่ยวกับเนื้อข่าวนะว่า คนจะสงสัยว่าเอ้าแล้วทำไมไม่ให้เป็นแบบ เงินสัก 200,000 ปอนด์ไปเลยจบไป 200,000 ปอนด์สัญญา 5 ปีไม่ต้องไปให้เงินโบนัสอะไรพวกนี้ก็ได้เราลองคำนวณกันเลยแล้วกันนะครับสมมติเชลซียอมสู้ที่ 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์จริงๆผมนะโดยส่วนตัวผมว่า 200,000 ก็ควรให้นะจากฟอร์มของรูดิเกอร์ตอนนี้แต่เรามาลองวิเคราะห์กันว่าทำไมเชลซีถึงแบบ ไม่อยากให้ถึง 200,000 แต่อยากให้เป็นเงินโบนัสส่วนนั้นแทนสมมติ 200,000 อ่ะ 200,000 1 ปีก็คูณ 52 ไปนะครับเป็นรายสัปดาห์นะเท่ากับว่าถ้าให้ 200,000 ปอนด์จะเป็นค่าเหนื่อยปีละ 10.4 ล้านปอนด์ถ้าเป็นสัญญา 5 ปี เท่ากับว่าแพ็กเกจเงินค่าเหนื่อยของรูดิเกอร์ประมาณ 52 ล้านปอนด์ถ้าเรายอมสู้นะ 200,000 ปอนด์ 5 ปีอันนี้คือเงินที่ต้องให้รูดิเกอร์อยู่ยาวๆกับเชลซีไป 5 ปีแต่ถ้าถามผมว่าทำไมเชลซีถึงอยากจะเปลี่ยนเป็นลดเงินค่าเหนื่อยแต่ให้โบนัสแทนสมมุติอ่ะ ไม่ต้องเป็น 140,000ไม่ต้องเป็น 200,000 อ่ะเป็น 170,000 ก็ได้อ่ะสมมติคนละครึ่งทาง สมมติเป็น 170,000 คูณ 52 ก่อนค่าเหนื่อยปีละ 8.8 ล้านคูณ 5 ไป เป็น 44.2 ล้านปอนด์ตัวเลขมันก็จะห่างกับตอนให้เป็น 200,000 ปอนด์ซึ่งเชลซีอาจจะมองว่า เดี๋ยวไปให้เงินโบนัสกินเปล่าเอาก็ได้ 2 3 4 ล้านปอนด์อ่ะเบ็ดเสร็จเข้าไปสมมติให้ค่าเงินกินเปล่าสักเอาเพียวๆแล้วคุณเอาเงินนี้ไปเลยสัก3ล้านปอนด์ก็ได้ สมมตินะอันนี้ผมสมมตินะบวกเข้าไป3ล้านปอนด์เบ็ดเสร็จแล้วถ้าเกิดให้ค่าเหนื่อย 170,000 กับเงินกินเปล่ามันก็จะยังไม่ถึง50ล้านปอนด์ ผมว่าเชลซีพยายาม save ตรงนี้ถ้าให้ผมวิเคราะห์นะ จริงๆให้ 200,000 ไปเลยมันก็ตัวเลขไม่ได้หนีกันมากมายถ้าเกิดมีรวมโบนัสเข้าไปแต่มันก็ยังน้อยกว่าอยู่ดีผมว่าเชลซีหวังจะ save ตรงเนี้ยหวัง save ตรงที่ว่าถ้าอยู่กับทีมยาวจริง5 ปีจริงๆการให้ค่าเหนื่อยลดลงมานิดนึงแต่เป็นเพิ่มเงินโบนัสตรงนี้เข้าไปอาจจะคุ้มต่อมุมของทางเชลซีมากกว่าเชลซีก็อาจจะกลัวว่าสมมุติถ้าเกิดอยู่5 ปีไอปีที่4ปีที่5ถ้าฟอร์มมันหลุดขึ้นมามันอาจจะไม่คุ้มกับค่าเหนื่อย 200,000 แบบนี้ก็ได้ผมว่าเชลซีน่าจะมองแบบนี้นะมันอาจจะเป็นที่มาของเรื่องของ royalty bonus ก็ได้นะครับเพียงแต่โดยส่วนตัวผมก็ย้ำอีกทีนะครับจริงๆไม่ว่าจะมา trick ไหนไม่ว่าจะเป็นไม้ตายท่าไหนอะเอายังไงก็ได้ขอแค่ให้รูดิเกอร์อยู่กับทีมต่อแค่นี้จบ แค่นี้พอครับขอแค่อยู่กับทีมต่อเท่านี้จบเท่านี้พอจริงๆพอนะครับ 200,000 ถามว่าควรให้ไหมก็ให้ได้ นะครับให้ได้นะครับหรือถ้าจะมามุมแบบที่สโมสรต้องการก็ได้เหมือนกันขอแค่รูดิเกอร์อยู่กับทีมต่อก็ตามก็พอนะครับซึ่งเกี่ยวกับเรื่องของรูดิเกอร์เนี่ยแอชลีย์โคยังออกมาพูดเลยครับ แอชลีย์โคคนนี้เป็นตำนานแบ็กซ้ายของเชลซีนะครับเขาบอกว่าการเก็บนักเตะแบบรูดิเกอร์เอาไว้เนี่ยแม่งโคตรจำเป็นเลยนะ character ของรูดิเกอร์เนี่ยสำคัญต่อเชลซีมากๆพวกเขาห้ามเสียนักเตะระดับ top แบบนี้ไปเด็ดขาด top ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นอิทธิพลในห้องแต่งตัวสามารถทำได้ทุกอย่างช่วยทีมขึ้นเกมบุกได้กล้าเล่นกับบอลมีความกล้าหาญแล้วก็ยากมากในการที่จะชนะเขาในรูปแบบการดวล1ต่อ1รูดิเกอร์กำลังเป็นหนึ่งในผู้นำของทีมเลยนะและแม้บางครั้งจะเจ้าอารมณ์ไปบ้างแต่แฟนบอลก็รักเขาและนั่นคือสิ่งที่ทำให้เขาเป็นแบบนั้นทุกคนเห็นตรงกันหมดครับว่าควรต่อสัญญากับรูดิเกอร์ซึ่งที่ผ่านมา ทางเชลซีดูแบบนิ่งๆเฉยชาแต่จากข่าวของแมตต์ลอจากข่าวของไซมอนจอห์นสันมันเห็นนะว่าเชลซีกลับมากระตือรือร้นเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งเอาให้ได้ สู้กันเต็มที่นะครับไอ้ค่าเหนื่อยเนี่ยคุณจะให้ 170,000 ให้ 200,000 น่ะจะให้เท่าไหร่ก็ตามน่ะ5 ปีเนี่ย ไอ้ค่าเหนื่อยเนี่ย สมมตินะอยู่กับเชลซี5 ปีนะสมมติถ้าเกิดให้ 200,000 น่ะ50 กว่าล้านปอนด์ชูสกุนเด้ยังไม่รู้จะซื้อได้หรือเปล่า กับเงิน50 ล้านปอนด์เดลิกยิ่งไม่ต้องพูดเดลิกเนี่ยค่าฉีกสัญญา100 กว่าล้าน <laughs> ถูกไหมครับต่อสัญญาเถอะขอร้องนะฮะ จากเรื่องของรูดิเกอร์ครับมาดูกันที่เซจินโยเดสกันหน่อยอันนี้ของแมตต์ลอเหมือนกัน นะครับแมตต์ลอเขียนในข่าว เขาเขียนเรื่องรูดิเกอร์จบไปใช่ไหมครับแล้วก็มีเขียนเรื่องของเซจินโยเดสเอาไว้นะครับแมตต์ลอบอกแบบนี้นะครับบอกว่า หลังจากชิลเวลบาดเจ็บนานเนี่ยแล้วก็ล่าสุดวืดลูก้าดีนไปแล้วลูก้าดีนไปอยู่กับแอสตันวิลล่าแล้วเพราะว่าเชลซีไม่อยากเซ็นถาวรอยากยืมตัวมากกว่า สถานการณ์คือเชลซีก็ยังจะพยายามดึงเอเมอร์สันกลับมาให้ได้นะครับพยายามคุยหลายรอบแล้วแต่ว่าโดนลียงปฏิเสธไป2รอบเลยนะครับตอนนี้เซจินโยเดสของบาร์เซโลนาเป็นไปได้ว่าอาจจะมีลุ้นทั้งในแง่ของการยืมตัวหรือว่าการซื้อขาดก็ตามซึ่งดาวเตะวัย 21 สามารถเล่นได้ทั้งแบ็คขวาแบ็คซ้ายอาจจะเอามา cover ริสเจมได้ด้วยนะครับเพราะริสเจมก็เจ็บยาวอยู่ทำให้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ แมตต์ลอบอกว่าแม้ว่านัดล่าสุดเนี่ยมาลองซาจะเล่นแบ็คซ้ายนะในเกมเจอสเปอร์แต่ยังไงทูเคิลก็ไม่น่าจะมองเป็นตัวแทนของชิลเวลครับเพราะทูเคิลพูดเองเลยว่า มาลองซาจะเล่นกลับซ้ายได้คือต้องเป็น back four นะก็คือแผนหลัง4เล่นเป็นแบ็คซ้ายหรือไม่ก็เล่นเป็นเซนเตอร์แต่ไม่ใช่วิงแบ็คเด็ดขาดนะครับเพราะฉะนั้นเชลซียังจะพยายามหาแบ็คซ้ายคนใหม่อยู่นะครับส่วนเรื่องของเคนเนดีเนี่ยกลับมาจากการยืมตัวน่าจะไม่เกี่ยวข้องกันอันนี้แมตต์ลอไม่ได้บอกแต่สื่ออื่นบอก เคนเนดีคือเหมือนกับว่าไปอยู่กับลีกบราซิลแล้วไม่ค่อยได้รับโอกาสลงเล่นเพียงพอเชลซีเลยเอากลับมาแล้วเดี๋ยวหาทีมให้ยืมตัวเคนเนดีใหม่อีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นอัปเดตเรื่องของเซจินโยเดสเรื่องของแบ็กซ้ายจริงๆแกเล่นแบ็กขวาบ่อยกว่าผมคุยกับขวัญขวัญก็พูดเลยครับว่าขวัญลามาเซียบอกว่าเล่นกลับซ้ายสู้กลับขวาไม่ได้นะครับแต่ถ้าเกิดแมวมองว่าเด็กคนนี้มันมีของอายุเพิ่ง 21 เป็นเพื่อนคริสเตียนพูลิซิชเป็นตัวอนาคตของอเมริกาก็ลองดูครับไม่รู้จะจริงจังมากน้อยแค่ไหนนะ จากเซจินโยเดสนะครับมาดูกันที่คริสเตนเซน คริสเตนฟอลครับของสปอร์ตวิวนะครับโดนถามเรื่องข่าวของดอร์ทมุนด์กับคริสเตนเซนฟอลบอกว่าเป็นความจริงนะที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์สนใจในตัวอันเดรสคริสเตนเซนแล้วก็ ก่อนหน้านี้คือเหมือนกับว่านักเตะก็เจรจาสัญญาฉบับใหม่กับเชลซีมาสักพักแล้วแต่ว่าเมื่อเดือนพฤศจิกายนเนี่ยเปลี่ยนเอเย่นใหม่แล้วก็ เอเย่นคนใหม่เนี่ยเหมือนไปคุยกับสโมสรที่สนใจในตัวนักเตะ อีกครั้งหนึ่งอารมณ์ประมาณว่าไอ้คนเก่าก็ดึงเชิง นะคริสเตนเซนก็เปลี่ยนแม่งเลยนะครับเปลี่ยนใหม่ก็โอเคก็คุยกับเชลซีแต่เอเย่นใหม่เนี่ยก็คุยกับทีมอื่นด้วยเหมือนกันนะครับหลายทีมที่สนใจคริสเตนเซนเนี่ยก็คุยด้วยเหมือนกันอารมณ์เหมือนกับ เปลี่ยนแล้วมันจะดีกว่าเดิมปะวะนะส่วนแพทริกแบเกอร์นะครับสายข่าวเยอรมันคนนี้ไม่ใช่อดีตนักเตะนะครับคนละคนกันแพทริกแบเกอร์บอกว่าคริสเตนเซนไม่น่าจะต่อสัญญาฉบับใหม่กับเชลซีเหมือนต้องการความท้าทายครั้งใหม่ สถานการณ์ตอนนี้เปลี่ยนไปดอร์ทมุนด์อยากได้ตัวมากๆแล้วก็อยากจะเซ็นแบบ free agent นะครับเป็นสื่อเยอรมันนะซึ่งถ้าถามว่า มันพอฟังได้ไหมผมว่าก็พอฟังได้บ้างเพราะว่าแต่ละทีมที่เขาระบุชื่อมามันเป็นทีมจากเยอรมันไงแต่ผมก็จะมองว่าอย่าเพิ่งเชื่อแบบ 100% เพราะเราฟังจากทีมที่อยากได้ เรายังไม่ได้ฟังในมุมของตัวนักเตะจริงๆถูกไหมครับผมรอดูพวกแมตต์ลอนิซ่ากินเซล่าไซมอนจอห์นสันก่อนว่าทิศทางของตัวนักเตะเป็นยังไงกันแน่แต่ถ้าให้อัปเดตณตอนนี้ กลายเป็นของคริสเตนเซนเปอร์เซ็นต์ลดแต่รือดิเกอร์เปอร์เซ็นต์บวก นะครับ อันนี้ก็แปลกเหมือนกันก็เดี๋ยวติดตามสถานการณ์กันต่อนะครับ ปิดท้ายกันที่เรื่องของอาร์มันโดโบรยาครับ ข่าวจากสกายบอกว่าโอ้โหฟอร์มดียิงไป 7 ลูกรวมทุกรายการ มีทีมอยากซื้อต่อเชลซีตอนนี้เลย แม้เขาจะอยู่เซาท์แฮมป์ตันตอนนี้ก็ตาม แต่เหมือนทิศทางของเชลซียังมองโบรยาเป็นอนาคตของสโมสรอยู่นะครับ ก็โอ้โหคนนี้เป็น new ดิเอโก้คอสตานะ เก็บไว้ใช้ยาวๆดีกว่า แล้วก็มีรูเบนลอฟตัสชีคครับ ทางยูเวนตุสเนี่ยมีโอกาสจะเสียอาตูเมโลครับ อาร์เซนอลสนใจเป็นตำแหน่งกองกลาง และถ้าเกิดยูเว่เสียกองกลางไปเขาก็อาจจะหากองกลางคนใหม่ แล้วก็แม็กซ์อเลกรีสนใจรูเบนลอฟตัสชีคอาจจะชอบฝีเท้าก็ได้เพราะเคยเจอกันมาใน UCL มาก่อนนะครับ นี่คือข่าวสารที่นำมาฝากกันสภาพร่างกายผมยังไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ 70-80% ถ้าผิดพลาดประการใดบ้างก็ขออภัยด้วยนะครับก่อนจากไปขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอีกครั้งนะครับ ทั้งสมุนไพรธรรมชาติยาธาตุจอมทอง ยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บนะครับ JIB ที่ jib.co.th นะครับแล้วก็ทางสิงห์ World of Football ด้วยนะครับสปอนเซอร์อย่างเป็นทางการของสโมสรเชลซีนะครับช่วงนี้ปีเตอร์โบ๊ทขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมกัน แล้วก็ผมไม่ได้เข้ารายการ Half Time วันนี้นะครับก็ผมติดธุระด้วยแล้วก็สภาพร่างกายก็ยังไม่สมบูรณ์ด้วยนะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย